สนามเป้าเมาส์ข่าว
ช่วงเรื่องใหม่
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ติดกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ การเต้นวิถีพุทธนั่นเองค่ะ เป็นการนำการเต้นมาผนวกเข้ากับการสอนของหลักพุทธศาสนานะคะ จะเป็นอย่างไรคุณฟ้าคณพรวิถีวานิชพาเราไปชมกันค่ะ
Yes, I be your woman. Yes, I be your baby.
เช้าๆแบบนี้นะคะ ฟ้าขอพาคุณผู้ชมค่ะมาสร้างความกระปรี้กระเปร่าให้กับร่างกายด้วยการเต้นนะคะ แต่ว่าการเต้นที่ฟ้าพามาชมในวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นการเต้นวิถีพุทธค่ะ
Yes, I be your woman. Yes, I be your baby. Yes, I be whatever that you tell me when you're ready.
การตั้งสติการตั้งมั่นเพื่อทำให้จิตใจแน่วแน่อยู่กับการเต้น เป็นหลักคำสอนพระพุทธศาสนาสำคัญ ที่ครูไมายเจ้าของแนวคิดการเต้นวิถีพุทธนำมาใช้ในการสอนเต้น เพื่อให้นักเรียนมีสมาธิอยู่กับการเต้นในทุกท่วงท่าค่ะ ซึ่งการตั้งสติให้แน่วแน่ จะทำให้นักเรียนจำท่าเต้นได้แม่นยำ และยังทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในท่าทางที่จะแสดงออกไป จิตใจไม่วอกแวก ไม่เปรียบเทียบท่าเต้นของตนเองกับผู้อื่นค่ะ
ทุกคนจะเริ่มงงว่าเฮ้ย มันคือยังไงอะเต้นไปสวดมนต์ไปหรือเปล่า หรือมีท่าสวดมนต์อะไรหรือเปล่า จริงๆผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการเรียนเต้นปกติเนี่ยแหละครับ แต่เราเนี่ยดึงสาระสำคัญของศาสนาพุทธเนี่ยก็คือเราเราต้องการให้ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักกับคำว่าพุทธะ มีสภาวะจิตที่เป็นพุทธะนั่นก็คือการรู้การตื่นการเบิกบานนะครับ การรู้ตื่นเบิกบานเกี่ยวข้องได้ยังไง เราต้องการให้คนรุ่นใหม่รู้จักตัวเอง นะครับพอรู้จักตัวเองปุ๊บเนี่ยเขาจะตื่นขึ้นมาทำในสิ่งที่เขารัก
และเมื่อจบคลาสสอนเต้น ครูไมายจะมีการประชุม เพื่อให้นักเรียนบอกจุดข้อควรปรับปรุงของตัวเอง ซึ่งเป็นการพิจารณาตนเอง ก่อนที่ครูไมายจะให้คำแนะนำที่ถูกต้องในการเต้น พร้อมกับให้นักเรียนนั่งทำสมาธิเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีก่อนกลับบ้านค่ะ โดยการเต้นวิถีพุทธนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่เด็กเล็กอายุ สี่ ขวบ ไปจนถึงผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ แต่ในทุกๆคลาสจะเน้นย้ำเรื่องของการตั้งสติ พิจารณาตนเอง และการนั่งสมาธิค่ะ นับเป็นการสอนที่จะทำให้เด็กรู้จักการแบ่งปัน เลิกความเห็นแก่ตัว สร้างนิสัยการรู้จักให้ไปจนโตค่ะ
ตอนแรกก็เดากันนะฮะว่าเอ๊ะตกลงเต้นวิถีพุทธนี่เป็นยังไง
อ่ะพุทโธ
พุทโธพุทโธอย่างเงี้ยเหรอ
ก็นับหนึ่งถึงแปดเหมือนเดิมแบบสเต็ปเขาแหละอ่าอ่ะหมดเวลาแล้วฮะ
อ่า
ค่ะนะคะในช่วงข่าวห้าหน้าหนึ่ง เจ็ดโมงเช้านะคะมาติดตามกันหลังจากถนนทรุดไปหลายที่จะมีมาตรการดูแลอย่างไรกันบ้างมาติดตามค่ะ
วันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ